ดำต่อ 7 ครึ่ง 7 รองนะ
วัวต่อวัวต่อเข้าได้เสียทุกกรณีครับ
วัวต่อก็ได้เสียนะ วัวต่อวัวต่อก็ได้เสียนะเฮ้ยดำตักต่อเลยตัวแดงตักต่อเลยครับ
ดำหลักเลย
ตั้งจุนตั้งมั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 น
แปดลองแปดลอง
แปดรองนะแปดรอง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 
เมื่อแดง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 
เมื่อแดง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 
นี่แดงทิมไหม
แดงทิมมานะแดงทิมมานะ ตัวดำไปลังมาหน้านะตัวดำไปลังมาหน้านะ
เวลาก็เบียดเมื่อดำลาวเบียดเมื่อดำ
เบียดเบอร์ดำเบียดเบอร์ดำเบียดเบอร์ดำ เบียดเบอร์ดำเบียดเบอร์ดำ
เก้าลองเมื่อดำลาวเมื่อดำเก้าลอง
เบอร์ดำเก้ารองเบอร์ดำเก้ารองเบอร์ดำเก้ารอง
ตัวดำกี้ตัวดำกี้
ดำกี้นะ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 
เมื่อแดงเมื่อแดงเมื่อแดง
เบอร์แดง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 
แดงต่อเก้าแปดร่องแดงต่อเก้าแปดร่อง
แดงต่อเก้าไปรอง
แดงต่อเก้าแปดร่องครับ
แดงต่อเก้าไปรองไอ้แดงทิมไปแดงอัดไปไอ้ดำคม
แดงต่อเก้าแปดร่อง
เอา
เบอร์ดำลาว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 
เบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาว เบียดนะคนนี้เบียดนะเบียดนะ
อ่านไม่ร้อยตังกูนะครับ
ดำถือเขารุ่นไปครับดำถือเขารุ่นไป
ดำต่อเก้าลาดำต่อเก้าดำต่อเก้าดำตื้อเข้าไป
ดำถือเขารุ่นไปดำถือเขารุ่นไปดำต่อเก้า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 
ดำต่อที่แปดเราดำต่อที่แปดเรามาจิก
ดำต่อแปดดำต่อแปดดำต่อแปด
ดำต่อแปดเจ็ดถึงร่องนะสมาชิก
แปดต่อนะแปดต่อเจ็ดครึ่งร่องนะดำต่อแปดเจ็ดครึ่งร่องนะ
ดำต่อแปดเจ็ดถึงร่องสมาชิก
ดำต่อแปดเจ็ดครึ่งร่องนะดำต่อแปดเจ็ดครึ่งร่องนะ
ดำเจอเข้าไป
ตัวดำเป็นตัวเดินนะเป็นตัวเขาตั้มนะดำโคมไอแดงวิ่งเราไป
ดำก้มดำก้ม
หัวตรง ดำถือเขาเวียนเวียนเนี่ยข้างเรานะ ดำถือเขาเก็นไป
ดำต่อที่แปดนะดำต่อที่แปดนะสมาชิก
ดำต่อแปดกับดำต่อแปดดำต่อแปด ดำต่อแปดนะดำต่อแปดนะ
ตัวดำดุกดางคูบารมีพยัคฆ์โคโค่ครับกล้องนายส้มใจบ้านปากล้องปัตตลุงครับ
โอ้ยแดงวิ่งไป
ตัวแดงเก้าเทพิลักษ์ล้านเทปามบานจ้างก็วิเศษครับ
อันจ่ายกง ตัวดำตัวตอนพี่กับดุกด้างโกบานามีประจักษ์โกโก้จากบ้านปากก้องปัตตลุงนะตัวแดงตัวรองสายมือกับก้าวเทพิลักลานที่ปามบันจ้างก็ที่ตังนะ
ดำต่อที่แปดดำต่อที่แปดสมาชิก เจ็ดสามีโบต่อนะสามี ดำต่อที่เจ็ดนะดำต่อที่เจ็ดนะ
ดำถือเขาลุ่นไปครับ ดำถือเขาอยู่นะดำถือเขาอยู่นะดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะ
ดำลุ่นไปดำลุ่นไป
ดำลุ่นไปดำลุ่นไปดำลุ่นไป ตัวดำตอนไม่อารัวนะตัวดำตอนไม่อารัวนะ
ดำตัวเข้าลุ่นไปสมาชิก
ดำเป็นตัวเดินนะดำเป็นตัวเดินนะ
ต่อที่หกนะดำต่อที่หกสมาชิก
ตัวแดงนี่โล่จังว่าอย่างเดียวนะดำโต๊กนะดำโต๊กนะดำโต๊กนะ
ตัวดำดุกดางกูบารมีพยัคฆ์โคโค่นะครับ
อ๋อแดงรุ่นรับมามั่งครับแดงรุ่นรับมามั่งครับแดงถึงเขารุ่นรับมาครับ
ตัวแดงเก้าเทปิลักษ์ครับลานเทปามบานจ้าง
ดำรุ่นไปครับดำรุ่นไป ดำรุ่นมาดำรุ่นมา
ดำตื้อเขายัดเหยียดไปกับเลี้ยวจังหวะนี้ ดำต่อที่หกกับดำต่อที่หก
ดำเธอเขารุ่นไปครับดำเธอเขาอยู่ เฮ้ยด มีกว่างยังนะยังนะ
เก้าชนในตัวดำโครงสร้างเหนือกว่าระยิบนะครับจากสมบูรณ์ว่า
เอาแดงถือเขาลุ้นแล้วมาเล็กน้อยครับยืนกุมหัวกุมเข้าเลยนะ
ตัวแดงโครงสร้างจากปลาตาว่านะครับ
กุมหัวกุมเข้ากันอยู่นาจะนึงนะแดงถือเขาลุ้นอังแดงไอ้ดำคม
เป็นโยก ตัวแดงเก้าเทพิลักษ์กับลานเทปามบานจ้างเขาวิเศษ ตัวดำดุกดางคูบารมีพยัคฆ์โคโค่ครับจากปากคลองพัทลุงครับ
ใครเพี้ยใครครับเอากุมหัวกุมเข้าเรา ไอ้ดำพลักมาเล็กน้อยครับเอ้ยเข้ากลาง
ดำต่อคืองารองนะสมาชิก
ยังนะ ดำต่อคืออาร่องนะดำต่อคืออาร่อง
ราคาดำต่อนะมารองนะสมาชิกหัวตัวคือเขานะเวลาป้านแล้วเสนาที่
อาร่องอาร่องอาร่องดำต่อดำต่อไอ้ดำต่อยเราไอ้แดงจิ้มไอ้แดงจิ้มเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้แดงทิมไอ้แดงทิมตัวแดงตั้งเก้าดีนะตัวแดงตั้งเก้าดีนะมีปลายยอนนะ
ก็เยี่ยมไปย้อนนะ
เอาดำถือเขา
อกรองอกรองอกรองครับ
เอายังนะกูมัวถือเขากันเหมือนเดิมแล้วนะหกรองนะหกรองนะหกรองนะ ราคาอยู่ดำนะ
ดำต่อเจ็ดนะอกรองนะสมาชิก
เจ็ดต่อรองนะดำต่อเจ็ดรองครับดำต่อเจ็ดรอง เอาดำก้มดำก้มดำก้มไอ้แดงพักแล้วมา
ลบไป ลบไป
วัวตรงลาว ดำถือเขาเก้นมาครับดำถือเขาเก้นมา
ดำรุ่นมา ราคา106ราคา5ครึ่งลาวครับ ดำต่อ5ครึ่ง5รองลาวครับสมาชิก
ดำต่อกึ่งอารองนะดำต่อกึ่งอารองนะเวลาชนบ้านแล้ว5 นาทีครับเวลาชนบ้านแล้ว5 นาทีนะ5 นาทีพันครับ5 นาทีพัน ราคาอยู่ทุกทางไปจากโกโก้นะ
ดำต่อ 5ครึ่ง5 รองนะสมาชิก ดำรุ่นไป
ดำถือเขารุ่นไปครับดำรุ่นไปดำรุ่นไป
5ครึ่งรองลาวครับ ดำต่อ6 5ครึ่งรองนะสมาชิก
ดำโต๊ะอากร่องนะดำโต๊ะอากร่องนะดำโต๊ะอากร่องนะดำโต๊ะอากร่อง
ดำต่อ6 5ครึ่งรองนะสมาชิกนะดำต่อ6 5 ครึ่งรองนะสมาชิก
หกต่ออากร่องครับหกต่ออากร่อง ดำต่อนะดำต่อนะ ไอ้ดำไอ้แดงเปี้ยไปไอ้ดำก็เปี้ยลบไปแลกันแล้วแลกันแล้ว
อกรอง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 
หกร่องนะหกร่องนะหกร่องนะ
อกรองลาวนะอกรองลาวนะดำต่อเจ็ดนะอกรอง
ดำถือเขาเต้นเต้นเวียนเวียนในเก้ากลางนะ ดำต่อเจ็ดหกร่องนะดำต่อเจ็ดหกร่องนะดำต่อเจ็ดหกร่องนะ
เจ็ดกระรองครับเจ็ดก็มีรองครับ
เจ็ดร่องนะเจ็ดร่องนะเจ็ดร่องนะราคาดันร่องนะราคาดันร่องนะ
ดำแปดต่อเจ็ดรองดำแปดต่อเจ็ดรอง
ดำต่อไปเจ็ดร่องครับดำถือเขาขึ้นไปครับ ดำต่อไปเจ็ดร่องนะดำต่อไปเจ็ดร่อง
ถือว่าถือเข้านะเวลาผ่านแล้ว6 นาทีครับ ตัวคู่นี้เป็นคู่ล้านคู่ที่เซ่นะสมาชิก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย แดงก้ม แดงก้ม แดงก้ม
8 รอง
8 รอง 8 รอง เบอร์ดำ 8 รอง ดำก้มมั่ง ดำก้มมั่ง ไอ้แดงวิดแล้วไป ดำเข้าข้าง ดำยก แล้วมาวัวตรงราว
8 รองแล้ว ดำ 9 ต่อ
ดำต่อ 9 8 รองนะ ดำต่อ 9 8 รองนะ ราคาดันขึ้นมาเรื่อยๆ นะ
ดำถือว่าถือเขา
ราคาดันขึ้นมาตัวรองเรื่อยๆ นะ ตอนนี้นะ
ดุกด้างคู่บารมี
ดำต่อ 9 8 รองนะ ดำต่อ 9 8 รองนะ
ปากคลองพัทลุง
แดงถือเขาหยุดขึ้นมาเล็กน้อยนะ
เทพิรักษ์ครับ ของลานเทปามบ้านฉาง เขาวิเศษ จังหวัดตรัง
เวลาชนผ่านแล้ว 7 นาทีนะ เวลาชนผ่านแล้ว 7 นาทีนะ ดำยังเป็นตัวต่อตลอดนะ ดำ 9 ต่อ 8 รองครับ ดำ 9 ต่อ 8 รอง
นี่ดำต่อ 7 ครึ่ง 7 รอง
ดำลุ้น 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 ไอ้แดงเวียงเข้าไป
ดำต่อ 9 8 รองอยู่
ดำต่อ 9 8 รองครับ ดำต่อ 9 8 รอง
ดำเราได้ไปเป็นต่อสูง 15 ครึ่ง 15 ตอนนี้ขึ้นมา 8 รอง ดำต่อ 9 8 รอง
จบจากคู่นี้ก็เป็นคู่ลายอีกหนึ่งคู่นะพี่นะ เดี๋ยวนะ ดำก้ม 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 ไอ้แดงกวาดหลบ อ้าว แดงหนัก แดงหนัก ดำก้ม ดำก้ม ดำก้ม
ดำต่อที่ 8
หลบมาวัวตรงราว ดำต่อ 8 ครับ ดำต่อ 8 ดำถึงเอาเกตมาครับ ดำลุ้นมา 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 ดำก้ม แดงหนักครับ แดงหนัก ตัวดำทำสวยนะ ตัวดำทำสวยนะ ดำก้มแล้ว เอ้ย แดงเข้าข้าง แดงจ่อ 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 ตัว 7 รอง 7 รอง 7 รอง ตัวแดงกระจายหลบมามั่งครับ ตัวแดงก็ทำหลบมั่งนะ
7 ครึ่งรองนะ ดำ 8 ต่อนะ
ดำต่อ 8 7 ครึ่งรองครับ ดำต่อ 8 7 ครึ่งรองครับ ดำต่อ 8 7 ครึ่งรองนะ
7 ครึ่งรองนะ ดำต่อ 8 นะ
เอา ดำก้ม ไอ้ดำก้ม ไอ้ดำก้มไป เอ้ย แดง ไอ้แดงยก ไอ้แดงยก ดำก้ม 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 โอ้ ดำขึ้นไม่ไหว ดำขึ้นไม่ไหว แดงหนักครับ แดงหนัก ดำเดินอัดเลย ดำก้ม ดำก้ม ดำก้มมา ดำก้มมา ดำต่อ ดำต่อ เอ้ย แดงยก ไอ้แดงยก ไอ้แดงยก แดงหนักนะ แดงหนักนะ ดำต่อ 6 ดำต่อ 6 ดำต่อ 5 โอ้ย แดงหนัก แดงหนัก โอ้ย มาเป็นชุดเลยนะ ดำมาเป็นชุดเลยนะ ดำต่อ 5 ดำต่อ 5 2-9 ต่อแล้ว ดำเข้ากลาง ดำเข้ากลาง ดำฟัก ดำต่อ ดำก้ม ก็ชาพักกันตัวแดงนี่นะ ตัวดำมาเป็นชุดเลยนะนะ
ดำใช้มาจุดนี้ สุดๆ เลย
ราคา ดำขี้ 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 ดำขี้
5 รอง
5 รอง 5 รอง ดำเข้ากลาง ดำก้ม ไอ้แดงจุก ตัวดำขี้แตกนะ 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 9 นาทีครับ 9 นาทีครับ ตัวดำขี้แตกนะ ไหลเป็นน้ำเลยนะ ตัวดำนะ ราคาดันลงเลยครับ 5 รอง 5 รอง 5 รอง ดำก้มแล้ว ดำก้มแล้ว ไอ้แดงวิดไป ไอ้แดงวิดไปแล้ว ดำเข้ากลาง ดำต่อ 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 ไอ้ดำมันไป ราคาอยู่ดำนะ ดำต่อ 5 รอง 9 รองครับ ดำต่อ 5 รอง 9 รอง ดำต่อ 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 ดำก้มไป ดำก้มไป ดำต่อ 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 พ้นไม่พ้น พ้นไม่พ้น ดำต่อเด้ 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 ดำมาเป็นชุดเลยนะ ตัวดำมาเป็นชุดเลยนะ ดำต่อ 3 เลย ดำต่อ 3 เลย ดำต่อ 3 เลยครับ ดำใช้มาเป็นชุดแล้วนะ 2-5 ต่อเลยครับ ดำต่อ 2-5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  10 นาทีผ่านนะ 10 นาทีผ่าน ดำต่อ 2 เลยครับ 10 นาที ดำต่อ 2 นะ 10 นาที ดำต่อ 2 นะ ตัวดำใช้มาเป็นชุดแล้วนะ ดำต่อ 2 ครับ ดำต่อ 2 มาเป็นชุดๆ เลยนะ โอ้โห ราคาลงมาลึกเลยนะ ดำต่อ 2 เลยครับ ดำต่อ 2 นะ แดงว่าพรือครับ แดงว่าพรือ 2-5 ต่อ 2 รองครับ 2-5 ต่อ 2 รอง ดำก้มแล้ว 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 ดำต่อ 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 แดงกว่าแล้วมาว่าตรง เอ้ย เอ้ย แดงต่อ แดงต่อ ดำต่อ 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 พ้นไม่พ้น พ้นไม่พ้น แดงวิ่ง เอ้ย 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 ดำต่อไปเลย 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 แดงวิ่ง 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 ดำได้ไม้เดียว ดำได้ไม้เดียว เกียร์ควายแดง 11 นาทีนะ 11 นาทีครับ โนด ดุกด้างคู่บารมี พยัคฆ์โคโค่ครับ ดุกด้างมุมดำหัวต่อครับ ได้ไม้เดียวครับ แพงครับ แพง
ยังไม่ต่อหัว
ได้ไม้เดียวอยู่เลยนะ ได้ไม้เดียว ไม่ต่อหัวทีนะ ไม่ต่อหัวทีนะ ดำแพงนะ ต่อหัวไหมครับ ต่อหัวไหมนะ ดำแพงครับ ดำแพงครับ เบอร์ได้ต่อ เบอร์ได้ต่อ ดำก้ม ดำก้มนะ ดำก้มแล้วนะ ดำต่อ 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 ดำชนะ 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 11 นาทีครับ ดุกด้างคู่บารมี พยัคฆ์โคโค่ นายสมชาย บ้านปากคลอง พัทลุงครับ ดุกด้างมุมดำหัวต่อครับ ใช้เวลา 11 นาทีครับ ใช้ม้วนเดียวจบเลยนะ ดำหัวต่อชนะ 11 นาทีครับ